นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะครับเปิดใจถึงเงินกู้กยศนะครับบอกว่าช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้ครอบครัวได้นะครับแล้วก็มั่นใจนะครับว่าหลังเรียนจบแล้วก็มีงานทำจะใช้เงินคืนเพื่อที่จะต่อยอดเป็นกองทุนการศึกษาให้กับรุ่นน้องแนะว่าการตั้งเงื่อนไขอัตราค่าปรับนะครับก็นับเป็นการกระตุ้นให้จ่ายคืนแล้วก็ตรงตามที่กำหนดหากอนาคตนะครับมีการปล่อยให้งดเว้นค่าปรับเนี่ยอาจจะส่งผลให้รุ่นน้องต่อๆไปเนี่ยไม่เพียงพอแล้วก็ไม่มีเงินทุนต่อไป นางสาววิลาวัลย์ อัมพัฒน์นะครับครูแนะแนววิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีครับเปิดเผยว่าเมื่อเริ่มปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมามีนักเรียนประมาณ30%นะครับมายื่นใบสมัครเข้ากองทุนเพื่อยืมการศึกษาของกยศกันตามปกติซึ่งปัจจุบันระเบียบและข้อบังคับต่างๆนะครับก็มีความสะดวกมากขึ้นรวมทั้งไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันเงินกู้ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับยังจำเป็นต้องเซ็นยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลรายได้ต่อปี ส่วนการกู้ผ่านระบบออนไลน์นะครับใช้เวลาอนุมัติประมาณ 3 เดือนแม้จะไม่ทันท่วงทีกับช่วงที่เปิดเทอมแต่ก็สามารถเข้ามาสมทบภายในช่วงระยะเวลาภาคการศึกษาได้ โดยยอมรับนะครับว่าช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักเรียนเข้ามาขอปรึกษาในการกู้ยืมมากขึ้นกว่าปกติโดยตนจะอธิบายถึงระเบียบแล้วก็เหตุผลความจำเป็นซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับนักศึกษาก็จะหาข้อมูลมานะครับแล้วก็เข้าใจในระเบียบว่ากองทุนกยศนั้นทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่สำคัญก็คือการใช้คืนโดยมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ1 บาทแล้วก็มีค่าปรับซึ่งหากในอนาคตนักศึกษาไม่มีความสามารถในการใช้คืนก็สามารถติดต่อกับกองทุนนะครับเพื่อที่จะขยายเวลาไม่ควรที่จะละทิ้งหรือว่าเงียบหายไปกลายเป็นคนขาดความรับผิดชอบ
ถ้า100จะเดินมาหาเราสัก 30-40 คนนะคะแต่ว่ายังไม่ถึงครึ่ง ก็อาจจะด้วยหนึ่งก็คือไม่อยากเป็นหนี้ก็จะใช้วิธีการหารายได้เพิ่มเติมเองแต่หรือบางคนหารายได้เพิ่มเติมแล้วก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่าต้องใช้ในครอบครัวด้วยพ่อแม่ก็ตกงานอย่างเงี้ยนะคะก็หันมาหากยศพูดถึงในความล่าช้าก็อาจจะมีไม่ทันนะคะไม่ทันเขาก็ต้องสำรองเงินไปก่อน นะคะในการจ่ายค่าเทอมแต่ก็ยังไงก็หมุนกลับมาได้เพราะว่าถ้ากยศโอนเงินมาแล้วเราก็จะจ่ายคืนให้กับผู้เรียนกยศเนี่ยก็อาจจะ 1% เนี่ยดอกเบี้ย 1% มันไม่ได้มากแต่มันก็ยังพอหมุนเวียนแต่ถ้า ไม่มีดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเงินหมุนเวียนมันก็จะลดน้อยลงคิดว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ผู้ที่จะกู้ต่อไปก็อาจจะได้จำนวนน้อยลง
ทางด้านของนางสาวพิริยาแก้วศรีนะครับนักศึกษาชั้นปวส 1 วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีเปิดเผยว่าหลังตัดสินใจนะครับเรียนต่อระดับปวส.
ได้มีการไต่ตองเรื่องค่าใช้จ่ายกับทางครอบครัว แล้วก็มีการคำนวณเพดานหนี้ของกองทุนกยศ ตลอดระยะเวลาการกู้ ซึ่งรวมวงเงินแล้วก็ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับพร้อมกับอัตราดอกเบี้ย1% จึงตัดสินใจนะครับสมัครเข้ากองทุนผ่านครูแนะแนวของสถานศึกษา แล้วก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถใช้เงินคืนได้ตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อที่จะต่อยอดกองทุน ทั้งนี้หากอนาคตมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขของลูกหนี้กยศนะครับได้งดเว้นค่าปรับจากการจ่ายคืนล่าช้าตนเองเชื่อว่าจะส่งผลให้ลูกหนี้นะครับขาดแรงกระตุ้นในการที่จะใช้คืน แล้วก็จะส่งผลให้เงินในกองทุนเนี่ยมีไม่เพียงพอไปถึงรุ่นน้อง ซึ่งตนเองบอกว่าเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่าวงเงินที่ตนเองได้ก็คือจำนวน 3,000 บาทต่อเดือนที่ได้รับเนี่ยมีความหมายนะครับต่อการดำรงชีพ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวได้เป็นอย่างมาก
คิดไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มกู้ค่ะ เพดานหนี้ของหนูน่าจะประมาณไม่เกิน100,000 บาทค่ะเพราะว่าตอนเริ่มกู้มาก็แค่20,000 กว่าบาทใช้คืนแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่า สงสารน้องๆรุ่นต่อไปที่เขาจะต้องกู้แบบเราลำบากเขาก็มีคนที่ลำบากเหมือนกันอะไรแบบนี้ ก็แบบไม่เบี้ยวอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปฝึกงานก็พยายามเก็บเงินแล้วก็มาไว้ใช้คืนค่ะ อย่างถ้าเรามีแบบค่าปรับเราก็จะแบบมีการกระตุ้นนะคะว่าแบบต้องคืนนะอะไรแบบนี้ถ้าแบบไม่คืนก็จะเสียเพิ่มกว่าเดิม อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าแบบปล่อยไปเฉยๆก็จะได้คืนยาก